ดูด่วนเห็นแล้วสุภโชคสำคัญซัปโปโรจริง ญี่ปุ่นชี้อีวามาสะอย่าดื้อไม่งั้นโดนปลด ด้านเจริญศักดิ์เจลีกโอกาสยังไม่มา ส่วนบุรีรัมย์นัดสุดท้ายทุกอย่างเข้าทางปิดท้ายโตโน่อำลาเกษตร เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้เนี่ยมาคุยเรื่องราวของฟุตบอลไทยกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมช่วงแรกผมขอไปเก็บตกควันหลงเจลีกกันหน่อยเรื่องราวของนักเตะไทยในการค้าแข้งลีกญี่ปุ่น ไปเริ่มกันที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ เกมล่าสุดในศึกฟุตบอลเจลีก2เนี่ยก็เปิดบ้านเอาชนะฟูจิเอดะไปด้วยสกอร์2-1ทำให้ซัปโปโรเนี่ยกลับมาเก็บ 3 คะแนนได้อีก 1 ครั้งนะครับ ตอนนี้เก็บได้ 12 คะแนนและซัปโปโรนะครับ ตอนนี้คือซัปโปโรอยู่ กึ่งกลางนะ ระหว่างลุ้นเพย์ออฟ ซึ่งลุ้นเพย์ออฟเนี่ยซัปโปโรเนี่ยตามหลังเพียงแค่ 3 คะแนนนะกับทีมที่อยู่ในโซนพื้นที่ลุ้นเพย์ออฟ แล้วก็อยู่ในโซนที่ถ้าเกิดหากหลังจากนี้ยังฟอร์มไม่ดี ก็มีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นหนีตกชั้น อย่างที่บอกว่าฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมาตรฐานมันใกล้เคียงกันจริงๆนะครับ ทั้งเจลีก1และเจลีก2อ่ะ คุณไปดูตารางคะแนนเจลีก2ดิ โอ้โห 12 คะแนนมันมีเป็นหลายทีมมากๆคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้มันจะบ่งบอกว่าทิศทางของซัปโปโรปีนี้จะเป็นยังไง ลุ้นเต็มที่ได้คือลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้น เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติซัปโปโรโซนนี้ไม่มีทาง รวมไปถึง <laughs> หนีตกชั้นก็ยังมีโอกาสถ้าอีวามาสะอย่างดื้อ เมื่อวานนี้นะครับสุภโชคสารชาติเจ้าเช็คออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอีกครั้ง ซึ่งผมรู้สึกว่า อิวามาสะถ้าเกิดอยากจะฟอร์มดีต้องใช้สุภโชคเว้ย คือสุภโชคอ่ะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นไม่ได้หวือหวาลากกระชากลากเลื้อยสร้างสรรค์เกมกระจุยกระจาย แต่เหมือนสุภโชคเป็นปิดทองหลังพระ มันทำให้ซัปโปโรอ่ะเป็นทีมที่เล่นเป็นทีมเวิร์คเข้าใจป่ะคุณผู้ชม คือเวลาถ้าใครสังเกต ซัปโปโรไม่มีสุภโชคเนี่ยบอลมันจะเลี้ยงตะบี้ตะบันต่างคนต่างเล่นไม่มีการเล่นร่วมกันให้กันยาก แต่พอเช็คลงมาเนี่ย เช็คให้บอลง่ายเป็นคนเคลื่อนเกม 1-2 ให้ 1-2 เอาตัวรอดมันทำให้เกมซัปโปโร smooth และสุดท้ายก็มีส่วนร่วมนะครับ ในการที่ซัปโปโรได้ประตู เห็นได้ชัดว่าโหแฟนบอลซัปโปโรเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลก็ชื่นชมสุภโชคว่าเล่นเพื่อทีมเนี่ยแหละเล่นเพื่อทีมคุณผู้ชมมันไม่ใช่ตะบี้ตะบันเหมือนนั้นแต่ญี่ปุ่นของทีมซัปโปโรจะเลี้ยงซึ่งทักษะ basic ก็ไม่ดีก็เลี้ยงก็เสียบอล เห็นได้ชัดเลยว่าสุภโชคสำคัญกับทีมซัปโปโรมากแล้วก็ไม่ต้องให้เขาเป็นตัวสำรองลงมาเป็นทีเด็ดนู่นนี่นั่นครับส่งเขาเป็นตัวจริงเนี่ยเช็คก็จะทำให้ซัปโปโรเป็นทีมที่มีทีมเวิร์กดีขึ้นแล้วกันแต่เช็คเองอาจจะต้องถ้าเกิดสมมุติอยากจะพาซัปโปโรเลื่อนชั้นนะ อาจจะต้องโชว์ความพีคมากกว่านี้หน่อยนะคุณผู้ชมแต่นักเตะคนเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เยอะถ้าเกิดทีมยังทีมเวิร์กไม่ดีผมยังพูดเสมอนะว่าอิวามาสะในการทำทีมซัปโปโรอ่ะ ทำได้แค่นี้ไม่ดีพอที่จะลุ้นเลื่อนชั้นหรอกครับ มันไม่มีทรงอะไรที่ดีขนาดนั้นเลยเล่นอึดอัดทุกแมตช์จริงๆครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้ายังดื้อยังไม่ใช้พวกคาร์ดนักเตะที่เล่นเจลีกอย่างสุปโชคอาราโนะฮาเซงาวะเรียวตะอาโอกิ แล้วใช้พวกแต่ดาวรุ่งเนี่ยซัปโปโรไม่มีทางและอิวามาสะจะโดนปลด ถ้ายัง ฟอร์มเป็นแบบนี้นะฟอร์มแบบ3วันดี4วันไข้ นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันผมว่าโอกาสยังออกได้หลายหน้าแต่ซัปโปโรถ้าจะลุ้นเลื่อนชั้นต้องเสริมตัวเกรดเจลีกมาแล้วหาโค้ชที่มีวิธีการดีๆกว่านี้จริงๆนะครับคุณผู้ชม แต่ก็ยังโอเคเอาตัวรอดได้นะสำหรับซัปโปโรนะครับได้12คะแนน แต่ก็น่าเป็นห่วงอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในห่างโซนตกชั้นไม่เยอะแล้วก็ห่างโซนเพย์ออฟไม่เยอะ แต่ฟอร์มมันแบบนี้เนี่ยมันก็หวังยากจริงๆขณะที่เจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยโอ้โหต้องยอมรับว่าเกิดเครื่องหมายคำถามนะครับหลังจากเจ้าเท่เนี่ยลงไปโชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลลูวันครับ แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ถูกใจปาปาร์ตมากพอเกมล่าสุดในเจลีกเจริญศักดิ์วงกรไม่มีชื่อครับทำเอาหลายคนงงมากทั้งที่ลงไปเทพทำได้ดีนะแล้วก็ทำได้ดีกว่านักเตะหลายๆคนที่เป็นตัวจริงด้วย ดูเหมือนว่าต้องรอโอกาสในเมื่อปาปาร์ตเขายังเชื่อมั่นใน11ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมๆซึ่งมันก็เริ่มเห็นแผลแล้วในเกมที่เจอกับ FC โตเกียวเนี่ย มันเป็นนัดที่เซเรโซควรชนะมากๆคุณผู้ชมโอกาสมีเยอะเพราะ FC โตเกียวอะเล่นโคตรแย่จ่ายบอลพลาดหน้าประตู 4-5 รอบ แต่เซเรโซทำอะไรไม่ได้โดยเฉพาะลูกเปิดริมเส้นของลูคัสเฟอร์นันเดสอะ เปิดทิ้งเพราะว่าจับลูคัส มายืนซ้ายจะมีประโยชน์กว่าให้ลูคัสเปิดบอลเพราะเปิดไม่ค่อยแม่น ดูแล้ว นะต้องปรับเท่ถ้าตัวหลักๆยังเล่นแบบนี้ผมว่าเดี๋ยวโอกาสของเจริญศักดิ์ก็มานะก็ทำตัวเองให้พร้อมอยู่ตลอดแล้วกันเหมือนในช่วงที่ผ่านมาเดี๋ยวโอกาสในเจลีกผมเชื่อว่าเร็วๆเร็วๆเนี่ยแหละน่าจะมีโอกาสได้เล่นก็เป็นกำลังใจให้กับเจริญศักดิ์แล้วก็นักเตะไทยในเจลีกนะครับนี่ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ ขณะที่ทางฝั่งของเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกับการลุ้นแชมป์นัดสุดท้ายกับทูแบงคอกเนี่ย ก็ confirm แล้วนะครับในวันที่30เมษายนเนี่ยจะเป็นนัดตัดสินว่าใครจะเป็นแชมป์ไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเจอกับหนองบัวพิชยะส่วนแบงคอกจะบุกไปเยือน PT ประจวบครับคุณผู้ชม บุรีรัมย์ถ้าชนะฉลองแชมป์ในบ้านทันที แต่ถ้าเสมอแล้วแบงคอกชนะแบงคอกจะเป็นแชมป์ นั่นนี้น่าดูแต่ล่าสุดก็มีข่าวดีของบุรีรัมย์หน่อยเพราะว่าหนองบัวพิชยะเนี่ย ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้การท่าเรือ ก็ทำให้แรงจูงใจแรงฮึดในการลงเล่นนะสุดท้ายเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันคงจะลดลงไป คือถ้ามันเล่นบ้านหนองบัวเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบแต่นี่ไปเล่นที่บ้านบุรีรัมย์เพราะฉะนั้นเนี่ยความกระหายเนี่ยมันคนละเรื่อง หลายคนสอบถามว่ามันจะมีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนปี ที่เชียงรายเป็นแชมป์หรือเปล่าบุรีรัมย์บุกไปเยือนเชียงใหม่ที่ตกชั้นไปแล้ว ส่วนเชียงรายเนี่ยบุกไปเยือนสุพรรณบุรีแล้วสุดท้ายเนี่ยเชียงใหม่เสมอได้ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดแหละสำหรับฟุตบอลนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าโอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้นยากบุรีรัมย์เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นแล้วเล็กอย่างมันเล่นที่บ้านบุรีรัมย์คือปีนั้นนะเชียงใหม่กับเชียงรายคือเขาเป็นพันธมิตรกันด้วยนะ มันก็มีความกระหายที่แบบโอ้โหจะจัดการให้เพื่อนลูกพี่ให้เป็นแชมป์แต่หนองบัวกับแบงคอกคือแบบ ก็ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยหนองบัวก็ตกชั้นแถมต้องไปเยือนอีก แล้วบุรีรัมย์เล่นในบ้านความกระหายมาเต็มๆคือคนเต็มสนามแล้วมันกดดันได้แต่มันจะมองอีกมุมว่าเป็นความกดดันแต่ผมรู้สึกว่า บุรีรัมย์โอกาสได้แชมป์สูงมากๆนะ คือถ้ามันออกหน้าหนองบัวชนะท่าเรือแล้วต้องชนะนัดสุดท้ายเพื่อที่จะเป็นแชมป์เนี่ยผมว่ามันยังมีความกระหายมากกว่านี้ผมดูหัวจิตหัวใจของผู้เล่นหนองบัวเกมเจอท่าเรือพอโดนลูก2คือไปหมดเลยอ่ะ ไปหมดเลยจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วบุรีรัมย์อย่างที่บอกว่าเขาเคยผ่านประสบการณ์เรื่องแบบนี้มาแล้วเนี่ยจะพลาดอีกเนี่ย มันก็อาจจะเกิดขึ้นยากแต่มันก็ไม่แน่นะครับแต่ผมแค่รู้สึกในมุมมองส่วนตัวว่าตอนนี้นัดสุดท้ายทุกอย่างมันเข้าทางและบุรีรัมย์ก็มีโอกาสคว้าแชมป์ไทยลีกสูงแต่เชื่อว่าหลายคนก็อยากเห็นแบงคอกเป็นแชมป์ใช่ไหมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดแต่ผมให้บุรีรัมย์เป็นแชมป์ไทยลีกสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับก็รอติดตามรับชมเรื่อยๆฟุตบอลไทยลีกก็ใกล้จะได้บทสรุปแล้วนะครับหลังจากเตะกันมาอย่างยาวนานแต่ยังไม่ได้บทสรุปทั้งหมดเพราะฟุตบอลถ้วยในประเทศของเราเนี่ยยังเตะเต็มๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ติดตามรับชมกันแล้วก็คลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่เรื่องราวในศึกฟุตบอลไทยลีก2เกี่ยวกับทีมเกษตรศาสตร์เมื่อวานนี้ผมไปที่สนามมานะครับไปดูเกษตรศาสตร์เจอกับเทโรถ้าเกษตรศาสตร์ชนะเนี่ย การลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้นเนี่ยมีโอกาสได้ไปสูงแต่ปรากฏว่าไม่ชนะเสมอทำให้ในสุดท้ายเนี่ย ต้องไปชนะนครศรีและลุ้นให้ลำปางสะดุดซึ่งมันก็มีโอกาสยากแต่เมื่อวานนี้ไปดูที่สนามโอ้โหต้องยอมแล้วว่าสื่อมวลชนทั้งสื่อบันเทิงและสื่อกีฬาเนี่ยเดินทางไปที่สนามเกษตรศาสตร์เยอะมากๆนะครับเพื่อจะไป ทำข่าวจับภาพของพี่โตโน่ภาคิน ดารานักร้องนักแสดงชื่อดังที่เกิดเรื่องดราม่าแต่เขาเนี่ยรับบทเป็นประธานสโมสรเกษตรศาสตร์นะครับ แต่พี่โตโน่เนี่ยก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะครับแล้วก็แฟนบอลเกษตรศาสตร์ก็ให้กำลังใจโตโน่เพราะโตโน่เนี่ยเป็นคนปลุกให้เกษตรศาสตร์กลับมาเพย์ออฟเลื่อนชั้นคือถ้าเกิดไม่มีโตโน่เนี่ยเกษตรศาสตร์ทีมเนี่ยยุบทีมแล้วไปแล้วอันนั้นก็ต้องให้เครดิตพี่โตโน่ส่วนเรื่องนอกสนามก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องหนึ่งสังคมก็ตัดสินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งทางฝั่งของ ก็มีสื่อจะไปสอบถามแต่พี่โตโน่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับและที่สำคัญคือเขาได้เปิดใจกับแฟนฟุตบอลนะว่าดีใจที่ได้อยู่สโมสรแห่งนี้แล้วก็ได้รับหน้าที่เป็นประธานสโมสร แล้วก็ดีใจที่ได้เชียร์ฟุตบอลกับทุกคนซึ่งมันก็เป็นคำพูดเปรยๆว่าโตโน่ภาคินก็จะลงจากตำแหน่งประธานสโมสรเกษตรศาสตร์หลังจบฤดูกาลนัดเจอนครศรีก็ไม่ได้ไปนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้มีการอำลาทีมงานอำลาโค้ชนักเตะถ่ายรูปร่วมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เรียกได้ว่า น่าเป็นห่วงสำหรับเกษตรศาสตร์หลังจากนี้เมื่อไม่มีโตโน่ภาคิน ว่าทีมเนี่ยมันจะเดินในทิศทางไหนใครจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามา อันนี้น่าเป็นห่วง นะครับส่วนพี่โตโน่หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องยอมแล้วว่า คงน่าจะได้ยุ่งเกี่ยวกับ วงการฟุตบอลเนี่ยน่าจะยากเพิ่มมากขึ้นแล้วนะ นะครับแต่ก็โอ้สิ่งที่เขาทำให้เกษตรศาสตร์ก็ต้องยอมแล้วว่ามันเป็นอีกหนึ่ง story ที่แฟนบอลเกษตรศาสตร์จะจดจำแบบไม่ลืมเมื่อวานนี้ผมเห็นแฟนบอลเกษตรศาสตร์เนี่ยก็ส่งกำลังใจให้กับพี่โตโน่ภาคินเยอะมากๆมาขนาดนี้มาได้ไกลแล้วนะครับ มีเงินเดือนให้นักเตะครบ 100% ลุ้นเพย์ออฟเลื่อนชั้นจนถึงนัดสุดท้ายถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเกษตรศาสตร์กับโตโน่ก็จะมีแต่ความทรงจำที่ดีร่วมกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ในมุมมองของแฟนๆใน channel ต้องซุยคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรนเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรนเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ